Vivo สีสัน skin tone ค่อนข้างจะสวยแล้วก็โอเค ถูกจริตของคนใช้ทั่วๆไป ถ่าย close up ใกล้เนี่ยใช้งานได้เลย แต่ว่าการสั่นเนี่ยไม่มีเลย ค่อนข้างจะสั่นแบบสั่นอะ กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง BurnCam อีกครั้งนึงนะครับผมวันนี้จะเป็นคิวของการรีวิวกล้อง VIVO Y20 ครับผม ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นตัวราคาประหยัดของตัว vivo ในราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 นิดๆเท่านั้นเอง ซึ่งแม่หลายๆคนก็รอราคา rate ประมาณนี้อยู่ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าใน rate ราคานี้ของ vivo เนี่ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะสู้ตัวที่แบบเก่งๆ หรือว่าตัวที่อัดสเปคมาให้เยอะใน rate ราคานี้ท้องตลาดเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้เน้นเรื่องของสเปคกล้องที่หวือหวาแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าจะเป็นเน้นเรื่องของแบตเรื่องจอเรื่องอะไรก็ว่ากันไป แต่ตรงนี้ผมจะมาพูดในส่วนของ part ของการถ่ายภาพซะมากกว่า เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องของเขาเลยนะครับว่ากล้องของเขาเนี่ยเขามีมาให้ถึง 3 ตัว ความละเอียดเนี่ย main หลักจะอยู่ที่ 13 ล้านนะครับ f 1.8 ส่วนเลนส์ macro จะเป็น 2 ล้าน f 2.4 แล้วก็เลนส์ depth 2 ล้าน f 2.4 ไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้แม่ตรงนี้น่าเสียดายจริงๆ กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้าน อัดวิดีโอได้ Full HD กล้องหน้าและกล้องหลังเท่านั้นแม่ยุคนี้แล้วเนาะมันก็จริงๆ น่าจะให้มาสัก Full HD 60 หรือ 4K 30 ก็ยังดีนะครับในราคานี้ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าในตลาดตอนนี้คือหลายๆตัวเนี่ยเขาให้เป็น 4K 30 กันแทบจะหมดแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องของไฟล์ภาพของมันกันดีกว่านะภาพนิ่งเนี่ยสีสันความคมชัดเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ การเก็บรายละเอียด DR อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะพอใช้ได้ไม่ได้ถึงกับเลิศเลอคมกริบอะไรมากมาย สีสันนี่ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติ skin tone ของ vivo เรารู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ vivo สีสัน skin tone ค่อนข้างจะสวยแล้วก็โอเค ถูกจริตของคนใช้ทั่วๆไป ทีนี้เลนส์ ultra wide ไม่มีตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมหนักใจ เขาน่าจะมีมาให้ แต่ว่าอ่ะไม่มีก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังมีพาโนรามานะ ก็สามารถใช้พาโนรามาแทนได้ ซึ่งก็มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนะเพียงแค่มันไม่ค่อยสะดวกเท่ากับถ้ามีเลนส์ ultra wide มาให้เลยเนี่ยมันจะสะดวกในการถ่ายมุมมองกว้างมากกว่าเท่านั้นเอง ตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร ทีนี้ลองมาถ่ายในที่แสงน้อยกันบ้างครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแหละว่าตัว vivo Y20 ตัวเนี้ยไม่มีโหมดกลางคืนมาให้ก็นะก็ตามนั้นนะครับ แต่ว่าจากที่ผมได้ลองถ่ายเนี่ยในที่แสงน้อยเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ดี ยังพอเห็นสีสันยังมีสีสันที่ค่อนข้างอิ่มอยู่ รูปที่ผมถ่ายที่เป็นรูปพวกอาหารกุ้งเผาเอยอะไรเงี้ยก็สามารถถ่ายทอดสีสันออกมาได้ค่อนข้างโอเค เวลาถ่ายเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีโหมดกลางคืนมาให้ก็ตาม แต่ก็ยังแอบมีการ slow speed shutter ให้ เหมือนกับว่าพอจะกดถ่ายปุ๊บเราต้องถือให้มันนิ่งเหมือนเขาจะ slow speed shutter เพื่อแบบเพิ่มความสว่างแล้วก็เก็บภาพให้มันมีความสว่างมากขึ้น แต่ตัวคุณต้องถือให้มันนิ่งๆ ไม่งั้นภาพที่ออกมาเนี่ยจะเบลอ ก็เหมือนแอบมี night mode ให้นิดหน่อยประมาณนั้นนะ ถ่ายอาหารในที่แสงน้อยเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างไม่เลวถ่าย close up ใกล้เนี่ยใช้งานได้เลยนะสีสันดี ทีนี้เขามีเลนส์ macro มาให้ด้วยนะครับ2ล้านนะ f 2.4 ตรงนี้เนี่ยเลนส์ macro เนี่ยก็ให้มานะก็ถือว่าให้มานะครับซึ่งสามารถใช้งานได้เนี่ยใกล้นะในระยะอยู่ประมาณ4เซนติเมตรใช้งานได้ดีนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้คมอะไรมากนะถ้าเทียบกับในท้องตลาดอย่างพวก Redmi เนี่ยคือพวกนั้นน่ะ Redmi คือจะถ่าย macro ได้โหดกว่านะก็คือพอใช้งานได้นะครับพอใช้งานได้แบบขำๆไม่ได้แบบเน้นเอาไปใช้งานจริงอะไรมากมายนะแล้วก็ต้องถือให้มันได้ระยะจริงๆถ้าถือไม่ได้ระยะเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าในระยะโฟกัสของมันแล้วก็อาจจะไม่คมได้นะแน่ก็ต้องทำใจเนาะ vivo ในราคา rate ประหยัดเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบอัดสเปคมาให้แบบคุ้มค่าในด้านของเรื่องการถ่ายภาพมากนะจุดที่ประทับใจจริงๆเลยนะของตัว Y20 เนี่ยตัวเนี้ยก็คือเรื่องของการถ่ายโหมดถ่ายคนนั่นเองตรงเนี้ยผมค่อนข้างชอบไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังเนี่ยทำโทนละลายหลังมาได้ค่อนข้างดีนะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบตัดขอบเนียนมากแต่โดยรวมผมชอบ skin tone สีผิวของเขานะของตัวแบบที่ถ่ายออกมาแล้วคือผิวมันสวยอะ่ะมันไม่ได้ติดอมชมพูหรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันค่อนข้างจะขาวแบบขาวผ่องแบบออกแนวของใสแล้วก็ไม่ได้หลอกจนเกินไปด้วย detail เนี่ยอาจจะไม่ได้คมมากแต่การทำ beauty ของเขาเนี่ยน่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยตรงนี้คือ beauty เขาสามารถปรับได้แบบปรับไม่รู้จะละเอียดไปไหนอะ่ะสามารถปรับหน้าตาคางตาโต เหลานู่นนั่นนี่ได้หมดเลยคางเคิงนะเป็นจุดเด่นพิเศษของ vivo มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะตรงนี้ทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องของงานวิดีโอกันบ้างดีกว่านะครับผมงานวิดีโอนี่ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองเลยว่าน่าจะเหนื่อยถ้าจะมาแข่งกับตัวที่อัดวิดีโอดีๆในท้องตลาดที่ใน rate ราคาเท่าๆกันเนี่ยตอนนี้อัดวิดีโอได้แค่ Full HD 30 เฟรมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเท่านั้นเองนะครับเริ่มจากกล้องหน้ากันก่อนเลยนะครับมุมมองกว้างใช้ได้แต่ว่าการสั่นไม่มีเลยค่อนข้างจะสั่นแบบสั่นอะการวัดแสงก็ค่อนข้างจะ ถือว่าไม่ได้วุ่นวาดมากแต่ก็ไม่ได้เร็วมากพอเข้าไปที่ในแสงน้อยเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเกิดภาพมันไหวแล้วก็เฟรมมันตกตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่ายากแต่ถ้าถ่ายขำๆเนี่ยก็พอได้นะแต่ว่าถ้าจะให้แบบไปถ่ายอะไรจริงจังถ่าย vlog ถ่ายอะไรเนี่ยโดยที่มันไม่มีการสั่นด้วยแล้วยิ่งถ้าอยู่ในที่แสงน้อยหน่อยเนี่ยมันก็จะเกิดเฟรมตกด้วยภาพสั่นด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่ามึนนะดูไปสักพักหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามึนหัวมากกล้องหลังนะครับ frame rate เนี่ยจะดีกว่ากล้องหน้านะตรงนี้ถือว่าใช้งานได้ไม่มีการสั่นเหมือนกันเลย auto focus ดีเลยนะครับค่อนข้างจะรวดเร็วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะตรงนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคไฟล์วิดีโอเนี่ยโดยรวมผมต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังเนี่ยจะเน้นการอัด sharp เพื่อให้มันคมเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่า ไฟล์มันก็จะแอบแข็งนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะหลักๆประมาณนี้มันไม่ได้มี feature ของกล้องให้เลือกมากนะคือเหมือนเขาก็ไม่ได้เน้นเรื่องกล้องมามากสักเท่าไหร่ตัวนี้เหมือนน่าจะเป็นเน้นเรื่องของการใช้งานโดยรวมเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของหน้าจอที่ใหญ่มากกว่ากับ rate ราคาประมาณนี้บวกพ่วงโอเปอเรเตอร์อะไรก็ว่ากันไปนะอาจจะได้ราคาที่มันถูกซึ่งผมว่าถ้าสายถ่ายภาพอย่างเราเนี่ยอาจจะไม่เหมาะแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจที่สุดในรุ่นนี้ในกล้องของตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของการถ่ายภาพหมดภาพถ่ายภาพบุคคลนะครับตรงนี้ค่อนข้างจะโอเคเรื่องของ skin tone ผิวเรื่องของการตัดขอบละลงละลายอะไรต่างๆนานาค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าโอเคอะถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว vivo Y20 ที่ก็ไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องของกล้องอะไรมากมายนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ถ้าคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็ถือว่าพอใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ BurnCam ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ